ยกเครื่องเพื่อไทยจำผมไหมนะครับ คุณสุริยะกับคุณสมศักดิ์เนี่ยสองคนนี้ในภาษาการเมืองนี่เขาเรียกว่า นกรู้ทางการเมืองสองคนนี้ถ้าขยับไปอยู่พรรคไหน หรือยังอยู่พรรคไหนเนี่ยพรรคนั้นต้องได้ตั้งรัฐบาล เป็นนักการเมืองที่เก๋าเกมและมีประสบการณ์สูง และมาช่วงไม่กี่วันเนี่ย คุณสุริยะพูดแบบมั่นใจเลยว่าพรรคเพื่อไทยต้องได้ตั้งรัฐบาล ผมอาจจะไม่เชื่อใครนะครับ แต่ผมเชื่อ ความมั่นใจของคุณสุริยะ และคุณก็เห็นไหม ผ่านมาประมาณเดือนกว่า รัฐบาลปัจจุบันเนี่ย บอกเลยว่านั่นนี่บอกเลยเละเลย และไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึงสี่เดือนหรือเปล่านะครับรุงตุงนังไปหมด เห็นไหม ช่วงแรกๆในพรรคเพื่อไทยนี่เหมือนกับมันสะดุด เดี๋ยวมีเลือดไหลออก เดี๋ยวมีคนนั้นออกคนนี้ออกตอนนี้ไม่มีแล้ว แล้วหัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหน พ่อก็เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาก่อน และเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ตอนนี้กระแสนะครับ กระแสเนี่ยพรรคที่มีกระแสก็มีอยู่สองสามพรรคนั่นแหละแต่ว่าที่มีกระแสมากกว่าเพื่อนก็คือพรรคเพื่อไทยตอนนี้พรรคเพื่อไทยกระแสดีมาก กระแสจะมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความพร้อมในทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สมัครแต่ละเขต และความพร้อมของพรรค นะครับ ผู้บริหารพรรคนี่คือพร้อมหมดพรรคเพื่อไทยนี่พร้อมหมด นะครับ พร้อมที่จะ สู้และ พร้อมที่จะลงสนามเลือกตั้งเลยแหละตอนนี้พรรคเพื่อไทยอ่ะ การเมืองไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กหรือว่าบารมีขนาดไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดคือกระแส บารมีเงิน ก็อาจจะสู้กระแสไม่ได้นะครับ เหมือนกรณีเมื่อช่วงที่ว่าผ่านมาคุณเห็นไหม ประชาชนนี่ก็เลือกคุณพิธา ต่อให้ใครลงมันก็แพ้ นะครับ มันก็มีแต่โซนภาคใต้นี่แหละ ไม่กี่จังหวัด แต่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาตั้งใจเลือกคุณพิธา คือใครลงในพรรค พรรคนี้พรรคส้มเนี่ยคือได้หมดแหละ ต่อให้คุณจะจะยังไงก็แล้วแต่จะเป็นบ้านใหญ่ก็ไม่เกี่ยวถ้ากระแส ถ้ากระแสมันมันมาแรงเกิน สู้ไม่ได้นะครับ สู้กระแสไม่ได้ ตอนนี้ก็เหมือนกันพรรคเพื่อไทยกระแสมาแรง แล้วคุณคอยดูนะครับ แล้วอีกไม่นานคุณทักษิณก็ออกมาใช่ไหมคุณทักษิณออกมาแล้วคุณก็ดูว่ามันจะพร้อมขนาดไหน พร้อมทุกอย่าง ผู้บริหารพรรค นะครับแล้วก็ นะครับพร้อมหมดอ่ะอ่าเดี๋ยวค่อยดู ตอนนี้ขนาดว่าเอ่อคุณทักษิณยังยังไม่ได้ออกมา ใช่ไหมยังพร้อมขนาดนี้อ่ะนี่ถ้าคุณทักษิณเนี่ยไม่เท่าไหร่แกก็ออกมาเนี่ยท่านทักษิณก็ออกมาเนี่ย พร้อมคือเอาแต่ ฉลุยอ่ะบอกเลยว่าฉลุยอ่ะ และตอนนี้คุณเห็นไหมสรุปไปสรุปมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พรรคเพื่อไทยดีกว่าเพื่อนแล้ว กับที่ว่าผ่านมานะพรรคเพื่อไทยดีดีที่สุดแล้ว เมื่อก่อนเราด่าพรรคเพื่อไทยประชาชนด่าพรรคเพื่อไทยไม่เยอะ สุดท้ายเห็นไหมพรรคเพื่อไทยดีที่สุดแล้ว ที่ว่าทำเพื่อประเทศชาติโดยแท้จริง ปราบก็สแกมมงสแกมเมอร์ปราบแก๊งคอเว็บอะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากพรรคเพื่อไทยเป็นคนเป็นคนที่ว่าเริ่มปราบ เห็นไหม ด่าไว้เยอะไงด่าพรรคเพื่อไทยก็ไว้เยอะไหมสุดท้ายเห็นไหมพรรคเพื่อไทยดีกว่าเพื่อนแล้ว นะครับ